ดีครับ วันนี้วัน อาทิตย์ที่ เอาอีกแล้ว <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด นะครับ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด คุณแหลมกำลัง ตั้งใจมาก เพื่อจะวิ่งไป สอนที่โรงเรียนศิลปะแหลมคมเจริญพาศน์ นี่จังหวัดนนท์นะครับ ต้องวิ่งเข้าไปในกรุงเทพ ก็ปกติขับรถ ยี่สิบห้า กิโล ลองดูว่าวิ่ง ใช้เวลาเท่าไหร่ และอาจจะ มีทางลัดกลับครับ ติดตามกันครับ ฟ้ายัง พออาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ใต้ สะพาน นครอินทร์ครับ ท่านี้เป็นถนนกาญจนาภิเษกครับ กำลังวิ่งข้ามคลอง มหาสวัสดิ์ครับ ตรงนี้นะครับเขาจะมี การทำทางด่วน เพิ่ม เชื่อมกาญจนาภิเษกนะครับ มาจากนู่นเลยอะครับ นู่นเลยอะ วังน้อยอะไรพวกนั้นครับ วังใหญ่ ตำรวจทัก โอ้ ครับ มีด่านอยู่ ก็จะถึงบรมราชชนนีครับ ก็น่าจะวิ่งมาว่า สี่ห้ากิโลละถึงซอย สวนผักแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งได้เนาะ ตอนนี้มันดูเวลาไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็อากาศดีหน่อย แล้วก็เขาทำถนนแล้วยกถนนแล้ว ครับ อยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ กำลังข้าม ถนน บรมราชชนนีนะครับ แล้วกำลังลอด สะพานลอยฟ้านะครับนี่สะพานลอยฟ้า สะพานที่พระเจ้าอยู่หัว สร้างให้พวกเรานะครับ นี่ครับ ลอยฟ้า ถึง ถนนตัดใหม่นะครับ เราวิ่งมาเรื่อยๆจากพุทธมณฑลสายหนึ่ง นะครับ นี่เขาทำสะพานเสร็จแล้ว ส่วนถนนตัดใหม่นี่นะครับเป็นถนน พานนก กาญจนาภิเษก คือจากวงแหวนรอบนอก ตัดเชื่อมไปเลยครับ แล้วก็ไปพานนกศรีราชนะครับ นี่ นี่คือถนนตัดใหม่ครับ แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ประมาณ สิบเจ็ดกิโลนะครับที่ สามแยกไฟฉายนี่คือหัวถนนที่เขาตัดใหม่ ยังไม่เสร็จครับ ก็ คงอีกไม่นานเนาะ น่าจะสิ้นปีได้ใช้นะครับ พอวันนี้อากาศ สบายๆนะครับก็ไม่ได้เย็นมาก ก็วิ่งสบายๆดี เนี่ยครับ คุณแหลมอยู่ตรง นี่เขาเรียกว่าสามแยกไฟฉายครับ ปึ๊บ กำลังสร้างใหม่เห็นไหมครับ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ คุณแหลมวิ่งมาประมาณ สิบเก้ากิโล เศษนะครับตอนนี้ถึง สะพานเจริญพาศแล้วครับ ถึงแล้ว อีก ไม่กี่เมตรก็ถึงโรงเรียนศิลปะแหลมคมนะครับ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง ยี่สิบห้านาที ก็ ทำได้ครับ ไม่เคยคิดว่า จะปั่นจักรยานมาได้ ไม่เคยคิดว่าจะเดินมาได้ และครั้งนี้ ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า คุณแหลมจะสามารถ วิ่งจากบ้านที่บางใหญ่ นะครับ มาถึงที่นี่ โรงเรียนศิลปะ แหลมคม ได้ครับ ถึงแล้วครับ เฮ้ย ถึงแล้ว โรงเรียนของเรา อ่า ถึงแล้วครับ ถึงโรงเรียนศิลปะแหลมคมของคุณแหลมแล้ว ไม่เชื่อ ก็ต้องเชื่อว่า วันนี้เรา สามารถทำ ภารกิจนะครับความตั้งใจได้สำเร็จขอบคุณทุกคนครับและที่สำคัญก็ขอบคุณ <laughs> นี่ยันไม้กันหมาครับโอ้โหเกือบโดนกัดมา สามสี่ ตัวไอ้ตัวนี้ใช้ได้เลยขอบคุณมากครับ พยายามนะครับเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างก็ทำสำเร็จนะครับสวัสดีครับ